สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องเอ่อวันนี้พบกันนะครับวันพฤหัสที่ สิบสาม ตุลาคม สองพัน ยี่สิบสอง วันนี้เราจะนำเอา บทอ่านจากบทเทศเกี่ยวกับพระวสารนักบุญยอห์นโดยนักบุญออกัสตินพระสังฆราชในหัวข้อที่บอกดูเถิดเราจะช่วยประชากรของเราให้รอดนะครับ ในสิ่งที่ท่านเขียนไว้เนี่ยนะครับก็มีบางบางตอนสรุปดังนี้ก็บอกว่า ประสาทสัมผัสของร่างกายมีความปรารถนาของตนแต่จิตใจ ไม่มีความปรารถนาหรือถ้าจิตใจไม่มีความปรารถนาของตนแล้วทำไมพระคัมภีร์จึงกล่าวว่าบุตรมนุษย์จะพบความวางใจอย่างอบอุ่นภายในร่มปีกของพระองค์ เขาจะดื่มจนอิ่มหนำ จากความมั่งคั่งแห่งพระนิเวศของพระองค์ และพระองค์จะประทานให้เขาดื่มจากธารน้ำแห่งความสุขเพราะในพระองค์นั้นมีธารน้ำแห่งชีวิตและในความสว่างของพระองค์เราจะเห็นแสงสว่าง จงแสดงบุคคลผู้ที่เป็นที่รักแก่ข้าพเจ้าสิ เขารู้ความหมายที่ข้าพเจ้าพูดจงแสดงบุคคลที่เต็มด้วยความปรารถนาคนที่หิวคนที่เดินทางและกำลังทนความกระหายในถิ่นทุรกันดารของโลกนี้ กระหายหาธารน้ำในปิตุภูมินิรันดร จงแสดงบุคคลเช่นนี้มาให้ข้าพเจ้าสิ เขารู้ความหมายนี้ที่ข้าพเจ้าพูดแต่ข้าพเจ้าพูดกับคนที่ไม่มีความรู้สึกเขาก็ไม่เข้าใจว่าข้าพเจ้าพูดอะไร ท่านยื่นกิ่งไม้ที่มีใบให้แกะเห็นเท่านั้นมันก็จะเข้ามาหาใบไม้ทันที ถ้าท่านนำลูกเกาลัดให้เด็กๆดูเขาก็จะเข้ามาหาลูกเกาลัดเขาวิ่งมาหาลูกเกาลัดนั้นเพราะเขา ถูกชักจูงด้วยความอยาก ไม่ใช่ถูกชักจูงเพราะการบังคับทางร่างกายแต่จากสายสัมพันธ์แห่งหัวใจ ทุกคนถูกชักจูงด้วยความปรารถนาของตนนี่เป็นคำพูดที่ถูกต้องความสุขสนาน ของโลกที่วางไว้ต่อหน้าผู้ที่ชอบมันก็สามารถชักจูงผู้นั้นได้สำเร็จ ในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเมื่อเราพูดถึงพระคริสต์เจ้าซึ่งพระบิดาทรงแสดงและทรงตั้งพระองค์ไว้ต่อหน้าเรา จะไม่ชักจูงเราหรือ วิญญาณของเราจะมีอะไรที่พึงปรารถนาเท่าความจริงหรือ วิญญาณมีขากรรไกรที่หิวกระหาย เป็นเหมือนเพดานปากฝ่ายจิตมีความรู้สึกพอที่จะตัดสินความจริงไว้ทำไมหรือ ถ้าไม่ใช่สำหรับกินและดื่มปรีชาญาณความชอบธรรมความจริงและชีวิตนิรันดร เป็นบุญของผู้ที่หิวกระหายความยุติธรรมในโลกนี้เขาจะอิ่มหนำในสวรรค์พระคริสต์เจ้าตรัสว่า เราจะประทานสิ่งที่ทุกคนรักเราจะประทานสิ่งที่ทุกคนมุ่งหวัง เขาจะเห็นสิ่งที่เขาเชื่อแม้ว่ามองไม่เห็นสิ่งที่เขาหิว เขาจะได้รับประทานสิ่งที่เขากระหายจะได้ดื่มจนอิ่มเมื่อไรหรือ เมื่อผู้ตายกลับคืนชีพเพราะเราจะบันดาลให้เขากลับคืนชีพในวันสุดท้ายนะครับนี่ก็เป็นพระสารที่นักบุญยอห์นเขียนแล้วก็นักบุญออกุสตินก็มาอธิบายบางตอนบางท่อนในพระวสารนั้นเรื่อง ในหัวข้อที่บอกว่า เราจะช่วยประชากรของเราให้รอดคือเป็นคำ พูด เป็นคำอธิบายที่ท่านนักบุญออกุสตินก็บอกว่าพระเป็นเจ้าพระองค์ก็จะช่วยบรรดาประชากรของพระองค์ลูกศิษย์ของพระองค์หรือว่าพระเยซูก็จะ ช่วยบรรดาฝูงแกะหรือว่าประชาชนนั้นให้รอดพ้นพระเป็นเจ้าส่งพระเยซูมาเพื่อนำเอาความรอดนั้นมามอบให้กับบรรดาฝูงแกะบรรดาผู้ที่อยู่ในความดูแล ของพระองค์ในโลกนี้นะครับก็ บอกชัดเจนบอกว่า เปรียบเทียบไว้ก็บอกว่า ความรู้สึกภายนอกเนี่ยความรู้สึกภายนอกเนี่ยมันก็ เป็นสิ่งที่มาจากความรู้สึกความอยากของตนเอง ด้วยเหมือนกันนะความอยาก คนที่ชอบกินอาหาร รสอร่อยชอบกินสิ่งนี้สิ่งนั้นของที่ตนเองชอบชอบอาหารญี่ปุ่นชอบอาหารฝรั่งอะไรต่างๆเนี่ยก็มักจะไปอย่างนั้นตามความชอบตามความรู้สึกของตนเอง ฉันใดฉันนั้น จิตใจหรือจิตวิญญาณก็เหมือนกันมันก็มีความกระหาย ความกระหายอยากที่จะรับสิ่งที่จำเป็นสำหรับ จิตวิญญาณของตนเองและจิตวิญญาณของตนเองที่ต้องการรับนั้นก็ไม่ใช่อะไรอื่นคือความรักของพระเป็นเจ้า คือการกระทำให้ชีวิตของ ตนเองนั้นเป็นเหมือนกับที่ พระเป็นเจ้าพระองค์ทรง มาเป็นแบบอย่างให้กับเราโดยผ่านทางการเสด็จมาของพระเยซูนั่นเองเพราะฉะนั้น พระวาจาที่พระองค์ทรงสอนในพระในพระคัมภีร์ แบบอย่างที่พระองค์ทรงตรัสในพระวสารหรือว่าคำพูดหรือว่าการสอนการเทศน์ต่างๆของพระองค์จึง เป็นสิ่งที่จะดึงดูด ชีวิตจิตวิญญาณของเราเนี่ยให้เข้าไปแล้วก็รับมาเพื่อเราจะสามารถอิ่มหนำและก็ชุ่มฉ่ำด้วยความ เอ่อ เป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ใน ความหมายที่ลึกซึ้งกว่าเพียงเครื่องหมายภายนอก ลึกซึ้งกว่าเพียงแค่อาหารหรือว่า วัตถุต่างๆแต่ว่าเป็นเรื่องที่จะทำให้จิตใจนั้นเข้มแข็งมั่นคงพร้อมที่จะ ก้าวไป แล้วก็ประพฤติปฏิบัติตนตามน้ำพระทัยของพระองค์เสมอและก็เป็นแบบอย่างที่ดีได้ สำหรับผู้อื่น และก็ ถ้าเป็นเช่นนี้ บุคคลนั้นก็จะได้กลับคืนชีพในวันสุดท้ายนะครับนี่คือสิ่งที่ นักบุญออกุสตินได้บอกพวกเราไว้นะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ